إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد ألا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار พี่น้องผู้ศรัทธา ผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านครับ เรื่องราวของศาสนานั้น ถ้าเราจะแยก ให้เข้าใจง่ายๆเราก็คงแยกได้ตามที่นบีได้แยกไว้ การแยกของนบีนั้น เพื่อที่จะบ่งบอก เพื่อที่จะสอน เพื่อที่จะเป็นบทเรียนให้แก่เรา ได้เอามาเป็น ข้อคิดเอามาเป็นบทเรียนของชีวิต ท่านนบีบอกอย่างนี้ อินนัลฮาลาละบัยยินุน ถามว่าในฐานะที่เราเป็นมุสลิม โตมา แต่อ้อนแต่ออกก็อยู่ในแวดวงของความเป็นมุสลิม ความรู้ที่เรามีในเรื่องของศาสนา ผมเชื่อว่าก็มีอยู่ไม่น้อย ได้เรียนรู้ได้ฟังได้ จดจำมา โดยที่เราทราบเรารู้ว่า มีหลายๆเรื่องเป็นเรื่องฮาลาล โดยที่เกือบจะไม่ต้องไปค้นคว้า ไม่ต้องไปวิจัยไม่ต้องไปวิเคราะห์ หรือเรียกกันว่าไม่ต้องไปศึกษาระดับ สูงๆเราก็สามารถรู้ได้ เพราะเป็นเรื่องที่ ผู้คนเขาเชื่อกัน โดยพร้อมเพรียงไม่มีข้อโต้แย้ง เรียกว่าอินนัลฮาลาละบัยยินุน ไก่ที่คนมุสลิมเชื่อ ไม่ได้ลักไม่ได้ขโมย นะทำการแกงต้มอะไรมันถูกขั้นตอนก็เป็นสิ่งที่ฮาลาลเราก็กินได้ น้ำนะเป็นน้ำบ่อ ที่ไม่ได้มีสารพิษเจือปนน้ำฝน หรือว่าน้ำแม่น้ำลำคลองอะไรก็แล้วแต่ เราจะดื่มจะกินก็เป็นสิ่งที่ ที่ฮาลาล เสื้อผ้าอาภรณ์ที่เราไม่ได้ลักไม่ได้ขโมยไม่ได้ไปคดไปโกงใครเข้ามา ซื้อมาด้วยสตังค์ของเรานี่แหละ แล้วก็ไม่ได้ไป สำหรับผู้ชายก็ไม่ใช่ผ้าไหม นะแล้วก็ไม่ได้ โปร่งใสซีทูทะลุในอย่างเงี้ย มันก็เป็นสิ่งที่ฮาลาลที่เราจะสวมใส่ ก็แปลว่ามันมีอยู่หลายเรื่อง หรือมีอยู่มากมายหลายเรื่องที่เรารู้อยู่แล้ว ว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ฮาลาลชัดเจน ข้าวปลาอาหารที่เรากิน ก็ไม่มีใครมาโต้แย้งกันว่าเอ๊ะข้าวสารเนี่ยมันมันฮารอม เราไปกินโน่น ข้าวบาเล่โน่น ไม่มีไม่มีเรียกว่าเป็นที่ทราบกันดีโดยทั่วไป จะบอกว่าไม่รู้อะไรเลยเนี่ยมันคงยากพี่น้องนั่นแปลว่าต้องไปเกิดหลังเขาจริงๆแล้วไม่เคยได้สัมผัสกับ มุสลิมคนหนึ่งคนใดเลย เราก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้น อีกอันหนึ่งนบีบอกว่า วัลฮารอมุบัยยินุน ไอ้ที่เป็นสิ่งต้องห้ามชัดเจน เรียกว่าถ้าเป็นมุสลิมแปลว่ารู้เลยว่าเนี่ยฮาราม ถามว่า ระหว่างหมูกับเหล้าเนี่ยเราเกลียดอะไรมากที่สุด บางคนถึงขนาดว่าพูดกันเชิง เขาเรียกว่าล้อเล่นนะบอกว่า ไปนั่งกินเหล้าแล้วก็สั่งเขาบอกแกล้มกับแกล้มเนี่ยระวังอย่าให้มีหมูอ่ะ มีอย่างนี้เหมือนกันนะกลัวเพราะถามว่าทำไมมันชัดเจนว่าหมูเนี่ย จะ เชือดยังไงหรือว่าจะ ทำรูปแบบไหนมันก็ยังฮารามเท่าเก่านั่นแหละ อันนี้เรียกว่าอัลฮารอมุบัย บัยยินุน เรื่องซีนา เชื่อเถอะว่าบรรดามุสลิมไม่ว่าจะ อยู่หมู่เก็มไหนจะรู้มากรู้น้อย ต่างคนก็รู้กันว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ ฮาราม ผู้หญิงผู้ชายไปอยู่กินกันโดยไม่ผ่านอากัดนิกะ เราก็ว่ามันทำซีนากัน อันนี้ก็แทบจะไม่ต้องไปอาศัยว่าต้องอิงหลักฐานอ้างหลัก เป็นสามัญสำนึกหรือเป็นความรู้สึกที่มุสลิมเราฝังกันมาแต่อ้อนแต่ออกว่าอันนี้มันผิดอย่างกระดอกเบี้ยอย่างเงี้ย มีไหมมีมุสลิมคนไหนบอกไม่เคยรู้เลยว่ามันฮาราม แต่เพียงแต่ว่าแบบไหนยังไงถึงจะเป็นดอกเบี้ยอันนี้เป็นรายละเอียด แต่ถ้าว่าขึ้นชื่อมาดอกเบี้ยแล้วเป็นไง เป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไป ว่ามันต้องห้ามอันนี้ก็เรียกว่าอัลฮารอมุบัยยินุน วะบัยนะฮุมามุชตะบิฮาต ลายะละมุฮุนนะกะซีรุมินันนัส นี่คนแบ่งนี่นบีแบ่งนะไม่ใช่ผมแบ่งนบีบอกว่าไอ้ที่ชัดเจนว่าฮาลาลเนี่ยใครๆก็รู้ ไอ้ที่อะไรฮารอมชัดเจน ก็มี แต่ระหว่างสิ่งสองอย่างเนี่ยมันจะมีอะไรที่ คล้ายคลึงกัน เราก็มาแปลว่าคลุมเครือไอ้จะมองในแง่ว่ามันได้ก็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 ได้ ไอ้จะมองว่าเอ๊ะนี่มันมันฮาลาลได้ไหมได้ จะมองว่าเอ๊ะนี่มันฮารอมได้ไหมเออก็มีส่วนคล้าย แล้วถามว่าแล้วยังไงต่อก็แยกไม่ได้ ทำไมถึงแยกไม่ได้ ก็เพราะข้อมูลของเราที่มีต่อตัวบทหลักการนั้นเราน้อย เราก็เลยคลุมเครือใช่ไหม ตรงนี้นบีก็เลยบอกว่า ลายะละมุฮุนนะกะซีรุมินันนัส อ่านแล้วให้เข้าใจด้วยนบีใช้คำว่าคนหมู่มาก แยกไม่ได้ คนหมู่มาก แยกไม่ได้ เพราะนั้นโดยปกติแล้วเนี่ยมนุษย์ก็จะแบ่งเป็นสองซีกซีกหนึ่งคนรู้อีกซีกหนึ่งคน ไม่รู้ ไอ้คนที่รู้ละเอียดเนี่ยมันก็มีไม่เยอะหรอกครับ และยิ่งละเอียดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งน้อยลงไปเท่านั้น เพราะนั้นคนที่จะแยกแยะได้ มีไหมมี ถามว่าทำไมก็นบีบอกเองไงบอกว่าคนหมู่มากไม่รู้แสดงว่ามีคน หมู่น้อยฮะที่เขาแยกได้ ไอ้ที่มันคลุมเครือมันคลุมเครือสำหรับคนชาวบ้าน มันคลุมเครือสำหรับคน ที่เรียนน้อย คนที่เรียนมาไม่เยอะเข้าถึงหลักการได้ไม่มาก มันก็เป็นการสอนในทีว่าพวกเองทั้งหลายมนุษย์เรานั้นไม่ไม่เท่ากันนะ อัลลอฮ์ก็กล่าวไว้ฮัลยัสตวี อัลลดีนะ ยะละมูนวัลลดีนะ ลายะละมูน อัลลอฮ์บอกกับเราว่าคนรู้กับคนไม่รู้มันไม่เท่ากันนะ ไอ้ตรงไหนล่ะที่มันไม่เท่ากัน ในส่วนที่มันชัดเจนคนรู้กับคนไม่รู้เท่ากันไหมเท่ากัน หมายว่าอันนี้ฮาลาลคนรู้รู้ไหมมันฮาลาลแน่นอนในเมื่อขนาดคนไม่รู้ยัง ยังรู้เลยเพราะนั้นคนรู้ไม่ใช่ปัญหา ไอ้เรื่องที่มันเป็นฮารอมขนาดคนไม่รู้เลยยังรู้ว่ามันฮารอมเพราะนั้นไม่ใช่เป็นปัญหาของคน คนรู้เขารู้แน่นอนอยู่แล้วแต่มันมีอยู่เรื่องหนึ่ง วะบัยนะฮุมาวะบัยนะฮุมามุชตะบิฮาต มันดู ถูกก็ใช่ ผิดก็มองได้ ฮาลาลก็มองได้ ฮารอมก็มอง มองได้ แล้วประเภทอย่างนี้เนี่ยนบีบอกเลยบอกว่าคนหมู่มากแยกไม่ออก เอาแล้วใครมีมีใครที่สามารถแยกได้ คนหมู่น้อยไง คนหมู่น้อยที่ว่านี้แน่นอนเป็นอื่นไปไม่ได้ยกเว้นคนเหล่านั้นก็คืออัลรอซิคุฟิลอิลม์ ในกุรอานอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่า แม้แต่ตัวอัลกุรอานเอง บางคนที่แม้ หลักฐานกุรอานหะดีษจบ มันง่ายอย่างนั้นหรอ ง่ายไปมั่ง เพราะอย่าลืมว่าในกุรอานยังมี อายะที่มุฮกะมาต ชัดเจนความเดียว แต่ไม่ได้มีแค่นั้น ว่าอุคารุมุตชาบิฮาตยังมีโองการที่ดูเหมือนว่าจะไปทางนี้ก็ได้ ดูเหมือนว่าจะแปลอย่างนี้ก็ได้ ดูเหมือนว่าจะเอาไปใช้ทางนี้ก็ถูกดูเหมือนจะเอาไปแปลทางนี้ก็ถูกแล้วถามว่าอัลลอฮ์บอกว่ายังไงมนุษย์เข้าถึงตัวบท เข้าถึงกุรอานเสมอกันหมดหรืออัลลอฮ์บอกต่างไปจากนี้พี่น้องคิดให้ดี <coughs> ว่ามายะอะละมุตะวีละฮูอิลลัลลอฮ์ เพราะนั้นอันถูกเนี่ยนะ อันที่ว่าอัลลอฮ์ประสงค์สิ่งใดเนี่ย นอกคือพูดง่ายๆท่านแรกเลยหรือ อัลลอฮ์ตะอาลารู้ อัลลอฮ์ตะอาลารู้ ในมุตชาบิฮัตเนี่ย แปลว่าแปลอย่างนี้ก็ได้แปลอย่างนี้ก็ได้ ไม่ได้ความเดียวเขาเรียกหลายนัยยะ แปลว่าไปได้หลายทาง โองการเหล่านี้พี่น้องครับไม่มีใครรู้ความหมายที่แท้จริงที่อัลลอฮ์จะเอายกเว้นอัลลอฮ์ และยกเว้นอัลรอซิคูนฟิลอิลม์ แล้วคนที่มีความรู้มั่นคงแล้วเท่านั้น พี่น้องเห็นไหม ว่าทั้งกุรอานทั้งหะดีษทั้งสุนนะห์เป็นนัสักเดียวกันเป็นทิศทางเดียวกันว่า เป็นทิศทางเดียวกันว่าเราละทิ้งคนรู้ไม่ได้ เราหันหลังให้กับ คนที่มีความรู้ไม่ได้ ไม่ใช่ว่ามาสอนตีเสมอกันไปหมดพี่น้องอย่าไปฟังคนมันเรื่องทัศนะเราต้องยึดตัวบทอย่างเดียวปัญหาว่าตัวบทที่เองว่าเนี่ย มันมีมุฮกะมาตหมดเลยหรือมันมีในส่วนที่เป็นมุตชาบิฮัตด้วยแล้วถ้าเกิดมันเป็นตัวบทที่มุตชาบิฮัต อัลลอฮ์บอกคนเหล่านี้นบีบอกคนหมู่มากไม่รู้ อัลลอฮ์บอกคนที่จะรู้ได้ก็ต้องคน ที่มีความรู้มั่นคงเท่านั้นนั่นแสดงบอกไม่แก่เราว่าเองตีความเองเข้าถึงไม่ได้ทุกคน ศาสนาอิสลาม ไม่ได้แปลว่าปฏิบัตินะปฏิบัติคนละเรื่องแต่นี่หมายถึงการเข้าใจ เป้าหมายอันลึกซึ้งของศาสนา เอาแล้วที่ผมเข้าถึงมีไหมก็มี อิบนุอับบาสบอกว่ากุรอานเนี่ย มีคนเข้าถึงในหลายๆระดับ ระดับที่ใครก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเข้าใจ ก็แปลว่าสามัญชนฟังแล้วปุ๊บเข้าใจเลยมีไหมมี อะกีมุสศอลาจงละหมาดอย่างเงี้ยแปลว่าอัลลอฮ์ทิ้งละหมาดไหม ไม่ แปลว่าวาญิบแปลว่าจำเป็นเอ้าก็เข้าถึง ฮุริมัตอะลัยกุมุลไมตะตุ เป็นที่ต้องห้ามแก่พวกเจ้าทั้งหลายคือสัตว์ที่ตายเองไม่ได้เชือดเข้าใจไหมเข้าใจ อินนามัลคัมรุวัลมัยซิรุวัลอันซอบวัลอัซลามริจซุนมินอามัลิชมินอามัลิชัยฏอนฟัจตานิบู สุราเอ้ยอะไรเอ้ย โสโครกโสกปรก อย่าไปเข้าใกล้เข้าใจไหมอย่างเงี้ย อ่านปุ๊บเข้าใจปั๊บแปลว่าอย่าไปกินอย่าไปใช้ ทีนี้มันมีอีก <coughs> ประเภทที่ ถ้าไม่รู้ภาษาอาหรับแล้วเข้าไม่ถึง มายะอะละมุฮุลอาหรับ แปลว่าคนที่จะเข้าใจได้ลึกซึ้งขึ้นไปอีก step หนึ่งก็คือคนเพราะอย่าลืมว่าอัลลอฮ์ให้กุรอานมาเป็นภาษาอาหรับ เพราะฉะนั้นกฎเกณฑ์ใดๆของภาษาอาหรับท่านต้องรู้ถึงจะเข้าใจ กุรอานในระดับภาษา ถัดมาพี่น้องครับ ระดับคนที่อัลรอซิคุฟิลอิลม์ แปลว่าแม้อาหรับเอง ก็ไปไม่ถึงนั่นแปลว่าความรู้ที่ลึกลงไปอีก step หนึ่งดังนั้นจึงไม่แปลก เวลาอาหรับเขามีปัญหาเขาไปถามอาจารย์เขาทั้งๆที่เขาก็พูดภาษาอาหรับใช่ไหม หนังสือพิมพ์เขาอ่านเป็นภาษาไทยหรือภาษาเขมร ภาษาอาหรับเขาฟังข่าวภาษาอะไรภาษาอาหรับแต่พอเรื่องปัญหาศาสนาเขาไม่ได้คิดเองเขาไม่ได้คว้ากุรอานแปลเลยอ้าวหะดีษมาแปลเองไม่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 เขาย้อนกลับไปหาคนที่ เป็นผู้รู้ดังนั้นแต่ละประเทศก็จึงมีมุฟตีเห็นยัง และดังนั้นในแต่ละประเทศจึงมีมหาวิทยาลัยที่เปิดสอนการเรียนศาสนาก็ในเมื่อถ้ามันมีตัวหนังสือเป็นภาษาอาหรับหมด เข้าได้ถึงแค่ระดับภาษาก็แปลว่าเข้าใจศาสนาโรงเรียนเหล่านี้ไม่มีประโยชน์ บรรดาปราชญ์ก็ไม่มีประโยชน์นึกออกไหม ทำไมคนอาหรับเขาถึงเข้าถึงตัวบทเองไม่ได้ก็เพราะว่าเขาได้แค่ระดับภาษาไง แต่ศาสนามีมากกว่าคำว่าภาษายกระดับไปถึงผู้รู้ มีอีกอันหนึ่งสุดท้ายเลยมิมมาอิสตะซารัลลอฮุบิใครก็เข้าไม่ถึง พี่น้องรู้ไหมอะไร ตายไปแล้วถึงจะเข้าถึง อัลลอฮ์บอกในกุรอานว่าไงในสวรรค์มีอะไรมั่งเยอะแยะเลยใช่ไหม มีธารน้ำมีผลไม้ผลไม้รากไม้มากมาย แต่ ได้แค่ชื่อเฉยๆได้แค่ชื่อเฉยๆวันที่เราไปเจอจริงๆเราก็อาจจะทึ่งเพราะเราไม่เคยเห็นมาก่อน ไอ้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรในสวรรค์ใครก็เข้าไม่ถึงนอกจากอัลลอฮ์เท่านั้นจริงเปล่า อันนี้แหละเรียกว่าอีกอันหนึ่งอย่างเช่นอลิฟลามมีมกาฟฮายาอินซอด อัลลอฮ์จะสื่ออะไรไม่มีใครสามารถ รู้ได้ละเอียดละออ ว่าฟันธงเลยว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ไม่มีไม่มี เป็นสิ่งที่มิมมาอิสตะซารัลลอฮุเบะเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์เก็บไว้ เป็นของ พระองค์เอง ประเด็นถัดมาจะเอาอะไรจะเอาจะกำลังจะบอกกับท่านทั้งหลายว่า พี่น้องครับ ศาสนา ไม่ได้ยากเกินไปและก็ไม่ใช่ ง่ายจนเกินไปแบบที่ใครต่อหลายคนเอามา พูดจากันเหมือนว่ามันจบอยู่ที่อะไร ที่ใครสักคนหนึ่งหรือที่กลุ่มกลุ่มหนึ่ง โดยที่ไม่ต้องไปอาศัยพึ่งพิงคนที่มีความรู้ วันนี้เราเข้าใจแล้วพี่น้องครับจะจากซุนนะห์นบีก็ดีจะจากอะไรอัลกุรอานก็ดี ทีนี้ ในกุรอานเนี่ย บอกว่ามีมุฮกะมาต และมีมุตชาบิฮัต ในบัญญัติอิสลามมีทั้งที่ฮาลาลใบยิน ที่ว่าฮาลาลชัดเจนมีไหมรู้มี ในอะไร ศาสนาก็มีทั้งที่ฮารอมชัดเจนมีไหมมี และมันมีที่คลุมเครือ มันไม่ได้คลุมเครือสำหรับคนทุกๆคนแต่มันเกิดความคลุมเครือสำหรับคนหมู่มาก ทีนี้เรามาดู มันมีอีกสองข้อถัดไป ในขณะที่ท่านยังไม่รู้เลยว่าอะไรผิดอะไรถูกท่านจะมีจุดยืนยังไง ท่านจะทำยังไงนบีสอนท่าน ฟามานิตตะบะกะชุบฮาต ใครที่ระวังเรื่องที่ไม่ชัดเจน ตักวาในที่นี้แปลว่าป้องกันตัวเองไม่ให้ถลำไปสู่ สิ่งที่คลุมเครือ มันอาจจะถูกได้ไหมได้ มันอาจจะผิดได้ไหมได้ ในกรณีเช่นนี้เนี่ยให้เราทำยังไง มาตรฐานนบีสอนไม่เป๊ะเลย ให้ ระวังอย่ากระโจนเข้าไป เป็นเรื่องเชื่อก็อย่าเพิ่งเชื่อเป็นเรื่องกินก็อย่าเพิ่งกินเป็นเรื่องทำก็อย่าเพิ่งทำก็แปลว่าห้าม กระโจนไปสู่ ความไม่ชัดเจนเหล่านั้น ทุกวันนี้เป็นไง <coughs> พฤติกรรมที่มัน ครั้งแรกก็นึกว่าชัดแล้วพอคนมาท้วงนะถกกัน แทนที่เราจะหยุดจะยุติแล้วถอยออกมาไม่ดึงดันทำในสิ่งที่มันชุบฮัตต่อไปอีก แสดงว่าท่านตามนบีไหมไอ้ที่บอกนี่แหละเราชาวซุนนะห์เราตามนบีแค่นี้ก็ไม่ผ่านแล้ว แค่เรื่องชุบฮัต ยังไม่ยอมเว้นยังไม่ยอมเลิก นบีบอกว่าถ้าใครที่ไม่กระโจนไปสู่ความคลุมเครือเหล่านั้นฟะกอดิสตับรอลิดีนิฮิวะอิรดิ แปลว่าเขาได้ป้องกันศาสนาของเขาให้บริสุทธิ์ใสสะอาดก็แปลว่าไม่แปดเปื้อน การปฏิบัติตนก็ไม่แปดเปื้อน เพราะถ้าไปกระโจนไปสู่ความคลุมเครือถ้าไม่ผิด ถ้ามันผิดก็แปลว่ากระโจนไปสู่ความผิดศาสนาที่ปฏิบัติอยู่มันก็แปด แปดเปื้อน และยังไม่พอไม่ได้ป้องกันแค่เรื่องศาสนาป้องกันเกียรติของตนด้วยอิรดีเนี่ยแปลว่าเกียรติ ไม่มีใครมาตำหนิได้ ว่ามันวะกะอาฟิชุบฮาตวะกะอาฟิลฮาราม แปลกนะ ทั้งๆที่มันก็ไม่ได้ชัดว่าฮารามหรือไม่ฮารามแต่พี่น้องฟังนบีพูดดิ ใครกระโจน ลงไปสู่ความคลุมเครือ เท่ากับเขาตกไปสู่สิ่งที่ต้องห้ามแล้วพี่น้องรู้ไหมมันต้องห้ามตรงไหน คิดทันไหม เพราะนบีบอกอย่าไป ให้ถอยออกมาแต่เราไปนี่ไงฮารามตรงเราไปฝืน แต่ไม่ใช่เพราะตัวนั้นมัน ฮารามชัดเจนหรือฮารอมชัดเจนคิดทันไหมนบีบอกอันนี้มันไม่ชัดเจนเองอย่าไปนะ เอาแล้วเองเองทำไงไป ไอ้ที่ไปเนี่ยไม่ได้แปลว่าอันนู้น มันจะฮารามหรือไม่ฮารามแต่ที่เองกระโจนไปสู่สิ่งที่คลุมเครือเองฝืน ฝืน ฝืนข้อห้ามของนบีมันฮารามตรงนี้ไง เพราะนั้นวันนี้พี่น้องครับ เรามาดูกันว่าการพูดศาสนาเนี่ยบางทีเขาเรียกสุกเอาเผากิน เรียกว่าสุกเอาเผากิน ศาสนาปฏิบัติง่ายครับ อินนดีนะยุสรุน แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกเรื่องทุกเรื่องมันจะจบลงที่ คนนั้นเสมอกันหมดเข้าใจได้เทียมกันหมดอันนี้ไม่ใช่ มันมีบางเรื่องที่ต้องอาศัยคนที่ อัลรอซิคฟิลอิลม์รุซูคแปลว่าเป็นความรู้ที่มั่นคงทำไมถึงเรียกว่าความรู้ที่มั่นคงพูดไปวันนี้พรุ่งนี้มันต้องเปลี่ยน พูดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างเงี้ย เอาเดี๋ยวผิดเดี๋ยวเอาใหม่เอาเดี๋ยวผิดเดี๋ยวเอาใหม่ไอ้คนตามมึนไหม ไม่เว้นแต่ละวันเมื่อวานฟัตวาไปอย่างงี้พรุ่งนี้เอาใหม่ละมะรืนเปลี่ยนบ้างนี่อันนี้เปลี่ยนบ้างโน้นแล้วพี่น้องไปสังเกตดูเถอะ คนที่ไม่รุซูคไม่มั่นคงในความรู้เนี่ยมันดิ้นได้เสมอ นะดิ้นไปเรื่อยๆผมเจอมากับตัวเองเยอะแยะมากมายก่ายกอง ผมไม่ใช่คนรู้ระดับที่จะออกฟัตวาพี่น้องครับ ผมจึงพยายามจะบอกท่านทั้งหลายว่าความรู้ที่เอามาให้พี่น้อง มันผ่านกระบวนการสองสามขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งคือรับเอาปัญหามาขั้นตอนที่สองก็คือการไป ศึกษา การไปศึกษาขั้นตอนที่สามก็คือไปค้นหาคำตอบที่ใกล้เคียงกันจากบรรดาปวงปราชญ์ทั้งในอดีตและ ปัจจุบันศึกษานี่หมายความว่าไงไปดูซิว่ากิตาบุลลอฮ์ว่ายังไงไปดูซิว่าซุนนะห์ว่ายังไงมีหะดีษกี่บทเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วเราก็ไปดูว่าไอ้บรรดาตัวบททั้งหลายแหล่ที่เรารวบรวมได้เนี่ยผู้รู้เขาอธิบายกันว่ายังไง และได้บทสรุปก็เอามาให้พี่น้อง ไม่ใช่เพราะผมเป็นแค่สะพาน แต่ตกใจที่มันมีบาง กลุ่มบางคนนี่เปลี่ยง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 แล้วพอไม่ไปตรงกับคนรู้อ้างว่าคนรู้ไม่เอาหลักฐาน อ้างว่าคนรู้เนี่ยเป็นอุลามากษัตริย์อ้างว่าคนรู้เนี่ยขายศาสนาบาปหนึ่งยังไม่พอบาปสองบาปสาม น่ากลัวไหม แล้วก็มาสร้างเครดิตให้กับตัวเองว่าเป็นคนที่ยืนหยัดอยู่ในกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ถ้าก็ถูกต้มไปกันแล้วกัน น่ากลัวพี่น้องครับ บางคนนี่เอา บรรดา ซอฮาบะห์เนี่ยมาละเลงเล่น นะขยำเล่นแบบ น่าเกลียด จะพูดถึงเหล่าบรรดาซอฮาบะห์จะยกไว้เว้นไว้ ก็ยังดู น่าชื่นใจแต่นี่ไม่ พูดอย่างไร้มารยาทในการที่มีปฏิกิริยาต่อวินิจฉัยของซอฮาบะห์ มีหลายเรื่องฮะ สำหรับคุตบะห์มันสั้นเกินที่จะเอามาอธิบายลงลึกในทุกเรื่องแต่กำลังจะบอกกับท่านทั้งหลายว่าท่าน ไม่ต้องไปเสียเวลากับสิ่งที่มันใบยีนุนฮารอมใบยีนุนท่านไม่ต้องไปสนถามทำไมถึงไม่ต้องเพราะท่านไม่ต้องไปศึกษาอะไรมันวุ่นวายมันเหมือนกันหมดนั่นแหละ มันตรงกันหมดนั่นแหละไอ้ที่ฮารอมชัดเจนมีไหมไม่ต้องไปเถียงกับใครแล้วเพราะใครเขาไม่เถียงกัน ท่านก็ไม่ต้องไปเหนื่อยแล้ว แต่มันมีบางเรื่องที่เกิดเป็นข้อคลุมเครือ พี่น้องครับไอ้ที่ชัดน่ะเยอะ ไอ้ที่ฮาลาลชัดเจนน่ะเยอะไอ้ที่ฮารอมชัดเจนก็ชัดก็เยอะแต่ไอ้ที่มันเกิดขมุกขมัวเพียงแค่บางเรื่องบางประเด็นเท่านั้นเอง แล้วท่านจะทำยังไงปล่อยให้ชีวิตท่านยืนอยู่บนความขมุกขมัวไปจนตายหรือท่านจะแสวงหาความสว่างความกระจ่าง ท่านจะศึกษาไหมอยู่ที่ตัวท่าน ทุกวันนี้ท่านพอใจกับความไม่ชัดเจนเหล่านั้น หรือ ท่านจะมาอ้างนะบอกไม่มันชัดเจนสำหรับผมโกหกทั้งนั้นแหละครับตราบใดที่มีคนแย้งอยู่ ซึ่งมีน้ำหนักมีหลักฐาน จะบอกว่าชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ท่านยังไม่ได้ศึกษาเลย หลายเรื่องบางคนมาโต้แย้งกับผมเนี่ย พื้นฐานแทบไม่มีเลยพี่น้องครับถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องแต่ ไม่ต้องอื่นไกลนะครับ แค่รูปแบบของดอกเบี้ยในยุคปัจจุบันเนี่ยผมถามว่ามีใครสักกี่คน ที่เอามาแจกแจงให้ท่านฟังธุรกรรมในอะไร ไอส, สถาบันการเงินที่เรียกตัวเองว่าเป็นมุสลิมเป็นมุสลิมเป็นมุสลิมทำก็เรียกว่ากระโจนเข้าไปสู่หุบเหวแห่งดอกเบี้ยเนี่ย ไม่น้อยเลย ไม่น้อยเลยผมถามว่าถ้าผมถามท่านกลับเนี่ย ท่านรู้จักดอกเบี้ยดียังมีกี่ประเภทรายละเอียดเป็นไงรับประกันได้เลย ในร้อยคนจะตอบได้สักไม่เกินสามคน ผมให้ครูบาอาจารย์ด้วย ถ้าพี่น้องไม่เชื่อเชิญใครก็ได้มาคุยกับผม เรื่องดอกเบี้ย รูปแบบของดอกเบี้ยอาจารย์ที่ท่านนับถือนั่นแหละ ที่ท่านบอกว่าเก่งกล้าสามารถนักหนาเนี่ยเรามาคุยดิ ท่านจะพิสูจน์ไหม เพราะนั้นวันนี้ท่านภูมิใจกับความขมุกขมัว และท่านอยู่ในความนบีบอกให้หยุดให้ถอยออกมาแต่ท่านอยู่ในความขมุกขมัวไม่ยอมถอยตนไม่ยอมถอนตนออกมาแล้วมามาอ้างว่านี่แหละข้าพเจ้านี่แหละซุนนะห์ แค่นี้ท่านไม่ผ่านแล้ว ท่านทิ้งคำสอนนบีไปแล้ว ใครจะพิสูจน์ใครสงสัย ธุรกรรมสมัยนี้เยอะแยะไปหมด แค่จับจ้วงซอฮาบะห์นี่ท่านก็ไม่ได้ถือว่าอยู่ในซุนนะห์นบีแล้ว แค่ท่านไปปรามาสผู้รู้เนี่ย ผู้รู้ในที่นี้หมายถึงผู้รู้ของชาวซุนนะห์เนี่ยท่านก็เดินออกจากแนวทางนบีไปแล้วโดยไม่รู้ตัว นบีบอกคนรู้เนี่ยเป็นผู้รับมรดกของนบีอ่ะ อัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์ยกแล้วเองเหยียบ แล้วบอกว่ามาตามกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์แล้วถามว่ากุรอานก็ไม่ตามซุนนะห์ก็ ก็ไม่ได้ตาม สมอ้างเอาเท่านั้นเองว่าตามกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์กลับไปคิดดูพี่น้องครับตัวใครตัวมันอยู่แล้ว ท่านจะปล่อยให้ชีวิตท่าน มีมุมมืดอยู่อย่างนี้ตลอดไปสิทธิ์ของท่านท่านจะอยู่ในความคลุมเครือจนกระทั่งนาทีสุดท้ายของชีวิตซึ่งไม่ใช่กี่เรื่องมันน้อย ไอ้เรื่องที่มีข้อคลุมเครือเนี่ยมันไม่เยอะ แล้วท่านก็บอกฉันจะอยู่ความคลุมเครือ ต่อไปตัวใครตัวมันอะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม